มีใครจะช่วยผมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ข้างก็ โอเคเนาะโอเคเนาะ โอเค อ่ะ อ่ะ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 โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ลุกเอาไว้ออกเอาไว้ออก
พร้อมยัง
เอาไม่ออก
พร้อมยัง
เดี๋ยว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 
นุกพร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึกว่า พี่มาใครครับ
นุกพร้อมหรือยังคะ
ใครวะ
โอ้ย ให้เขาพูดก่อนสิเจ๊
เดี๋ยวใครคนไหนไปคนไหนไปคนไหนไป
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอหยิบมาบอกกับเจ้าผมรู้สึกว่าพี่แกทำจริงๆนะเมื่อกี้ ถ้าไม่เอาไม้ออกรับรอง
อะไรนะคะ
โอ๊ย ง่วย ถ้าไม่เอาไม้ออกเมื่อกี้รับรองพี่เด็กเสิร์ฟเตรียมกระดาษทิชชู่มาให้แกได้เลย แกยืนเตะน้ำหกเมื่อกี้นี่
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เบื้องหน้าตาแล้วดูวะ ไอ้ดู
เอากล้องจับไว้นะครับกล้อง
นุกจำพี่ขี้เขินได้ไหมคะ
คือ
แล้วขี่อายได้ไอนี่เอ้ยนี่แล้วจิมายิ้มตลอด
เตี้ย
ลบข้างไปดูติวะ
ค้างได้อยู่
โอ้
ผมถามพี่หน่อยได้ไหม พี่หมดกี่กลมแล้วตอนนี้
ลุกต้องถามว่า
หมดไป3แบรนด์แล้วค่ะนุกค่ะ
ต้องถามว่าหมดกี่ป๋องแล้ว กาวอ่ะกาวอ่ะ
เอา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
พี่แม่นจัดการ
โอ้ โอ้
ผู้ชายที่อยู่ในนี้ครับผม บทฟังทางนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ทนนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ขอ
ดู แค่เสียงคางก็รู้แล้วผู้หญิงบางคน อันนี้
เอาใหม่ได้ไหมคะเอาใหม่ได้ไหมคะนุก
เจ้าชีว่าเสียงจังจีหนังเนี่ย ไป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 
ทิชชู่ เดี๋ยวขอสตาฟเตรียมทิชชู่ให้นุกหน่อยนะคะ
ไปว่าเปลี่ยนเลยมา
พี่ขอแบบไม่มีดนตรีได้ไหมเอาแบบไม่มีดนตรีได้ไหม
เอาแบบไม่มีดนตรีได้ไหมเอาแบบหวยหวนที่สุด
หนึ่งนำให้เล่านำให้เล่า โอ้ ตากล้องครับปิดไลฟ์สดก่อนปิดไลฟ์สดก่อน เดี๋ยว
พ่อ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 
เยาวชนทางบ้านเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่มา
เอาให้ปลายคางต่อ